พม่าประเทศเพื่อนบ้านของเราที่แม้จะร่ำรวยด้วยทรัพยากรธรรมชาติ แต่การพัฒนาประเทศที่เชื่องช้าทำให้ได้รับขนานนามว่าเป็นฤาษีแห่งเอเชีย อีกทั้งความลึกลับทางการปกครองที่อยู่ในมือกลุ่มทหารและระบบเศรษฐกิจส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาเส้นสายเป็นส่วนใหญ่ คนรวยในประเทศนี้จึงมักไม่เป็นที่รู้จัก วันนี้พวกเรารอบรู้รอบโลกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ สิบ คนรวยที่สุดในพม่า โดยที่พวกเรานำข้อมูลมาจากสำนักงานข่าวท้องถิ่น มาลองดูกันนะคะว่าเศรษฐีของพม่ามีทรัพย์สินกันเท่าไหร่ ประกอบธุรกิจอะไรกันบ้าง รวยขึ้นมาได้อย่างไร น่าสนใจมาก ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ อันดับที่ สิบ Aik Htun เจ้าพ่อก่อสร้าง อายุ เจ็ดสิบห้า ปี มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญ หรือประมาณ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท Aik Htun เป็นนักธุรกิจชาวพม่าที่มีชื่อเสียง เกิดที่เมืองมงไกทางตอนใต้ของรัฐฉาน นับได้ว่าเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง ตอนยังเป็นวัยรุ่นได้ย้ายเข้ามาอยู่ย่างกุ้ง ทำงานเป็นคนขับรถ ส่งใบชา จนกระทั่งมีร้านน้ำชาเป็นของตัวเอง พอเริ่มตั้งตัวได้ก็ผันตัวมาค้าขายชายแดน มีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ทางทะเล ไม้ อสังหาริมทรัพย์ และการเงิน Aik Htun เป็นที่รู้จักมากที่สุดในฐานะกรรมการผู้จัดการของกลุ่มชเวดอง ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ในพม่า ให้บริการด้านการก่อสร้างและวิศวกรรมขนาดใหญ่ และเป็นบริษัทแม่ของธุรกิจปูนซีเมนต์ในประเทศพม่า อีกทั้งยังเป็นเจ้าของโอทกร International Service Trading ซึ่งเป็นผู้นำเข้าเครื่องจักรและยานพาหนะสำหรับการก่อสร้างอีกด้วย อันดับที่ เก้า Khin Shwe เศรษฐีมอญ นักสะสมของเก่า อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี มูลค่าทรัพย์สิน สองจุดสาม พันล้านเหรียญ หรือประมาณ แปดหมื่นสามพัน ล้านบาท Khin Shwe เกิดที่เมืองเมาะลำไย เริ่มต้นทำงานในหน่วยงานของรัฐ ในตำแหน่งวิศวกร ทำงานให้กับรัฐบาลพม่า จนถึงปีพ.ศ. สองห้าสามหนึ่ง จากนั้นเขาได้ออกมาก่อตั้งบริษัทเซคาบา ซึ่งต่อมากลายเป็นหนึ่งในบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในพม่า ด้วยความใกล้ชิดกับกองทัพ ทำให้เขากลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในประเทศ Khin Shwe นับได้ว่าเป็นผู้คลั่งไคล้การสะสมของเก่าเป็นอย่างยิ่ง เชื่อกันว่าเขาเป็นผู้ครอบครองวัตถุโบราณของพม่ามากที่สุด ถึงขั้นเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เซคาบา พิพิธภัณฑ์ของเก่าที่ใหญ่ที่สุดในพม่า อันดับที่ แปด เตมิน เจ้าพ่อแดนใต้ อายุ หกสิบแปด ปี มูลค่าทรัพย์สิน สองจุดห้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท เตมินเกิดที่เมืองมะริด ทางภาคใต้ของพม่า เริ่มต้นธุรกิจประมงในบ้านเกิดที่เมืองมะริด จนร่ำรวย เขาได้ก่อตั้งบริษัทยูซาน่า ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทรายใหญ่ในเมียนมา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการขนส่ง การก่อสร้าง โรงแรม โรงกลั่นน้ำมันปาล์ม และอุตสาหกรรมการผลิตยาง การประมง ปัจจุบันยูซาน่าเป็นเจ้าของโรงแรมยูซาน่า ซึ่งเป็นโรงแรมขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ห้องในกรุงย่างกุ้ง โครงการยูซาน่าการ์เด้นซิตี้ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชานเมืองในกรุงย่างกุ้ง โรงงานมันสำปะหลัง ฟาร์มกุ้งทะเลขนาด ห้าสิบ เอเคอร์ และยังเป็นผู้รับเหมาช่วงในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย นอกจากนี้ความคลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอล เขายังเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอล Southern Myanmar United Football Club อีกด้วย อันดับที่ เจ็ด Nay Win Tun เจ้าพ่ออัญมณี Nay Win Tun อายุ หกสิบหก ปี มูลค่าทรัพย์สิน สามพัน ล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน ล้านบาท Nay Win Tun ตามรายงานจากสำนักงานข่าวอิรวดี เคยเป็นมือขวาของอ่องคำตี ผู้นำกลุ่มหยุดยิงชาติพันธุ์ปะโอ ปัจจุบันเขาบริหารจัดการเมืองทับทิมและหยกที่เมืองผาคัน และเมืองตาวมาวในรัฐกะชิน เมืองคำติในเขตสกาย เมืองโมก๊กในเขตมันทะเล และเมืองมงซูในรัฐฉาน มีพนักงานทั้งหมดราว หนึ่งพันห้าร้อย คน Nay Win Tun เป็นประธานกลุ่มบริษัท Ruby Dragon Group กลุ่มบริษัทส่งออกอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดในพม่า แหล่งข่าวระบุว่าสมาชิกในครอบครัวของนายพลระดับสูงของกองทัพพม่า เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท Ruby Dragon นอกจากนี้ Nay Win Tun ยังเป็นเจ้าของธุรกิจในประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ไทย สิงคโปร์ และจีน เขาบริหารโรงแรมหรูในรีสอร์ทริมชายหาดหลายแห่งของพม่า รวมถึงโรงแรมเจดมารีนารีสอร์ทแอนด์สปาที่หาดงะปาลีทางตะวันตกของประเทศ อันดับที่ หก Michael Moe Myint เจ้าพ่อพลังงาน อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี มูลค่าทรัพย์สิน สามจุดเจ็ด พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาท Michael Moe Myint เกิดในนครย่างกุ้ง เป็นนักธุรกิจชาวพม่า ผู้ก่อตั้งและบริหารบริษัทใหญ่สองแห่งในอุตสาหกรรมปิโตรเลียมของประเทศ เขาเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนักบิน เขาทำหน้าที่เป็นนักบินให้กับสายการบินเมียนมาแอร์เวย์ส ซึ่งเป็นของรัฐ และทำหน้าที่เป็นนักบินส่วนตัวของนายพลเนวิน หลังจากการออกจากธุรกิจการบิน เขาย้ายไปแคลิฟอร์เนียเพื่อดำรงตำแหน่งรองประธานที่ Inter Aero ซึ่งเขามีส่วนร่วมในการขายและจัดหาชิ้นส่วนและอุปกรณ์ด้านการบินและอวกาศ รวมถึงเครื่องจำลองการเคลื่อนไหวแบบไดนามิก เขากลับมายังเมียนมาในปีพ.ศ. สองห้าสามสอง เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเชลปิโตรเลียม เป็นที่ปรึกษาได้ไม่นาน เขาได้ก่อตั้ง Mint and Associates ในปีพ.ศ. สองห้าสามเก้า เขาได้ก่อตั้งบริษัทสำรวจและขุดเจาะน้ำมันของตัวเอง ชื่อ Myanmar Petroleum Resources Limited เอ็ม พี อาร์ แอล ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในภาคการสำรวจผลิตน้ำมันในพม่า อันดับที่ ห้า Aung Thet Mann อายุ สี่สิบหก ปี มูลค่าทรัพย์สิน สี่จุดสอง พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท Aung Thet Mann หรือที่รู้จักในชื่อชเวมานโกโก เป็นนักธุรกิจชาวพม่า เกิดในนครย่างกุ้ง ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของ อาเยอร์ช่วยวา ซึ่งเป็นบริษัทรายใหญ่ในพม่า เริ่มธุรกิจจากเกษตรกรรม จนปัจจุบันขยายกิจการเป็นการแปรรูปและการค้าอาหาร การก่อสร้างและวิศวกรรม บริการโลจิสติกส์และการขนส่ง โรงแรมและการท่องเที่ยว การกลั่นน้ำมันและก๊าซ แอล พี จี การกระจายสินค้าและค้าปลีก ยารักษาโรค บริการด้านสุขภาพ และเครื่องใช้ไฟฟ้า นอกจากนี้บริษัทยังเป็นผู้รับเหมาช่วงในการสร้างกรุงเนปิดอร์ เมืองหลวงใหม่ของพม่าอีกด้วย อันดับที่ สี่ Zaw Zaw เศรษฐีใจบุญ อายุ ห้าสิบหก ปี มูลค่าทรัพย์สิน ห้าพัน ล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท Zaw Zaw เกิดที่เมืองเยจี ในเขตอิราวดี เป็นนักธุรกิจ เจ้าสัว นายธนาคาร นักลงทุน และผู้ใจบุญชาวพม่า เขาเป็นประธานบริษัท Max Myanmar Group of Companies ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทรายใหญ่ เขาเริ่มต้นอาชีพของเขาในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ตอนที่เขายังอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นงานพาร์ทไทม์ล้างจานในกินซ่า ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เขาก่อตั้ง Max Myanmar โดยเริ่มแรกเป็นผู้ส่งออกรถยนต์ญี่ปุ่นมือสองไปยังประเทศบ้านเกิดของเขา เขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบุคคลสำคัญจากอดีตรัฐบาลเผด็จการทหาร จากความสัมพันธ์ของเขา Zaw Zaw ได้รับสัมปทานและใบอนุญาตนำเข้ารถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่ของประเทศ ตลอดจนใบอนุญาตนำเข้าและจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ในปี พ.ศ. สองห้าสามเก้า เขาเข้าสู่ภาคการก่อสร้าง และอีกหนึ่งปีต่อมาเขาเริ่มธุรกิจโรงแรมกับโรงแรมแม็กซ์ย่างกุ้ง บริษัทของเขาชนะการประมูลโครงการก่อสร้างในกรุงเนปิดอร์ เมืองหลวงแห่งใหม่ของประเทศ ซึ่งรวมถึงสนามกีฬาสำหรับการแข่งขันซีเกม สองศูนย์หนึ่งสาม ด้วย Zaw Zaw ถือได้ว่าเป็นเศรษฐีใจบุญในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า เขาบริจาคเงินกว่า สองจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐให้รัฐบาล และบริจาคเงิน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์เพื่อสร้างโรงพยาบาลเด็กในรัฐยักษ์ไข่ สร้างโรงพยาบาลเด็กมูลค่า สิบ ล้านเหรียญในย่างกุ้ง นอกจากนี้ยังเคยได้รับรางวัลจากผู้นำพม่าในฐานะที่เป็นผู้เสียภาษีอันดับหนึ่งของประเทศในปี สองห้าห้าหก อีกด้วย อันดับที่สาม อ่องเตียงและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สิน ห้าพัน ล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท อ่องเตียงเกิดที่เมืองตองทา อ่องเตียงเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดของพม่า เรียกได้ว่าเปลี่ยนการเมืองกี่ยุคก็ยังได้เป็นรัฐมนตรี ตามรายงานจากสำนักงานข่าวอิราวดี เตียงถือได้ว่าเป็นรัฐมนตรีที่มีข่าวเช้าด้านทุจริตมากที่สุด ว่ากันว่าเขาเป็นคนหัวรุนแรง อยู่เบื้องหลังการปราบปรามประชาชนหลายครั้ง ในด้านธุรกิจเขาเปิดบริษัทส่งออกไม้ หลังจากเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งบริษัทยังคงดำเนินกิจการมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าปัจจุบันเตียงจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาได้ปูรากฐานความมั่นคงให้กับลูกชายทั้งสามและลูกสาวอีกหนึ่งคน ลูกชายคนโตโมออง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นพลเรือเอก และเป็นหัวหน้ากองทัพเรือเมียนมา นักวิเคราะห์ทางทหารกล่าวว่าผู้นำเผด็จการทหารมินอ่องหลาย ชื่นชอบโมอองสำหรับความสำเร็จต่างๆ เช่น การจัดหาเรือดำน้ำให้กับกองทัพเรือเมียนมา รวมถึงการส่งเจ้าหน้าที่ไปยังอินเดียและรัสเซียเพื่อรับการฝึกอบรมเพิ่มเติม pyi aung บุตรชายคนรองของเตียง เกษียณจากการเป็นพันโทจากกองทัพเมียนมา ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของกลุ่มโรงแรมพริสทีน และแต่งงานกับนันดาเอ ลูกสาวของรองอาวุโสมองเอ รองผู้นำสูงสุดในระบอบการปกครองก่อนหน้านี้ nay aung เป็นลูกชายคนเดียวในสามที่ไม่ได้เข้าร่วมกองทัพ เขาเป็นประธานของกลุ่มบริษัท ไอ จี อี Group of Companies ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเมียนมา ที่ทำเรื่องพลังงานสะอาด ขายไฟฟ้าให้กับรัฐ ก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ และการเกษตร ถือเป็นกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของตระกูล อันดับที่สอง ตุนเนง อายุ หกสิบห้า ปี มูลค่าทรัพย์สิน ห้าจุดห้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ตุนมินเนน หรือที่รู้จักกันในชื่อ Steven Law มหาเศรษฐีชาวพม่า ซึ่งเป็นลูกชายของโลซิงฮัน ราชายาเสพติดจากเขตโกกั้ง ตุนมินเนนแต่งงานกับเซซิเลียนอึ้งนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ก่อตั้งบริษัทร่วมกันในนาม เอเชียเวิลด์ ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของพม่ามีธุรกิจหลากหลายมากที่สุดตั้งแต่สนามบินท่าเรือน้ำลึกโรงแรมซูเปอร์มาร์เก็ตการก่อสร้างการขนส่งการนำเข้าส่งออกว่ากันว่าประมาณครึ่งหนึ่งของการลงทุนของสิงคโปร์ในเมียนมาจะผ่านการลงทุนบริษัทในเครือของเอเชียเวิลด์ชาวพม่าว่ากันว่าถ้ารวมมูลค่าในธุรกิจนอกระบบด้วยแล้วแล้วก็เขาคือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในพม่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลย อันดับที่หนึ่ง Tay Za อายุ ห้าสิบเก้า ปี มูลค่าทรัพย์สิน หกจุดแปด พันล้านเหรียญหรือประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท Tay Za มหาเศรษฐีชาวพม่าเกิดในครอบครัวทหารที่นครย่างกุ้งพ่อของเขา Khin Shwe เป็นผู้ใกล้ชิดกับนายพลเนวินทำให้ Tay Za มีเส้นสายในการเชื่อมโยงกับกองทัพเขาเป็นเพื่อนสนิทของอดีตประมุขแห่งรัฐตานช่วยบริษัทของเขาคือตัวแทนหนึ่งเดียวที่ขายเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียให้กับรัฐบาลพม่า และเขาเป็นผู้ประกอบการชาวพม่าคนแรกที่ได้ขึ้นปก Forbes Asia Tay Za เริ่มต้นธุรกิจด้วยการก่อตั้งบริษัทฮัทูช่วงแรกเน้นการส่งออกไม้สักเป็นหลักซึ่งปัจจุบันบริษัทฮัทูกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในพม่าครอบคลุมธุรกิจแทบจะทุกด้านในพม่าเช่นแอร์บาการสายการบินเอกชนแห่งแรกของพม่าธนาคารพัฒนาเอเชียโรงแรมแบรนด์ออเรียมปารีสและเมียนมาเทเชอร์โรงแรม สิบเจ็ด แห่งห้องพักมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้องมีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์การทำเหมืองนิกเกิลหยกหินปูนทองคำการก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์มูลค่า สามสิบ ล้านถึง สี่สิบ ล้านดอลลาร์ในโครงการที่อยู่อาศัยในย่างกุ้งการส่งออกไม้ถั่วข้าวไปยังตลาดโลก เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ สิบ คนรวยที่สุดในพม่าเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ธุรกิจขนาดใหญ่มักจะมีเรื่องเส้นสายของทหารมาเกี่ยวข้องเสมอและธุรกิจยังคงสืบทอดความมั่งคั่งไปยังลูกหลานไม่กี่ตระกูลเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างคะบอกเล่าความเห็นของเพื่อนๆได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ